สวัสดีค่ะบรรดาภรรยาทั้งหลาย ขอพวกเราตั้งอารมณ์ให้มั่นคง อธิษฐานต่อองค์พระบิดาเจ้า อธิษฐานเพื่อสิ่งที่สำคัญสำหรับสามี ขอขอบพระคุณในการแบ่งปันคำอธิษฐานนี้จากคุณ Stormy Omartian พลังอธิษฐานของภรรยาบทที่ สิบหก คำอธิษฐานเผื่อสิ่งที่สำคัญสำหรับสามี ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอป่าวประกาศว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเหนือชีวิตของลูก ขอทรงช่วยลูกให้แสวงหาพระองค์ก่อนในทุกวัน และจัดลำดับสิ่งสำคัญไว้อย่างถูกต้อง โปรดสำแดงให้ลูกเห็นว่า ลูกจะให้ความสำคัญกับสามีมากกว่าลูกๆ งาน ครอบครัว เพื่อน กิจกรรมต่างๆ และสิ่งที่ลูกสนใจได้อย่างไร ขอทรงสำแดงให้ลูกเห็นว่า ลูกสามารถทำอะไรได้ ในขณะนี้เพื่อแสดงให้สามีเห็นว่า เขานั่งอยู่ในตำแหน่งสำคัญในหัวใจของลูก หากลูกทำให้เขาสงสัยว่า เขามีความสำคัญในชีวิตของลูกจริงหรือไม่ ขอทรงรักษาใจของเขาจากความสงสัยนั้นด้วย โปรดสอนลูกให้รู้ว่า ลูกจะจัดลำดับสิ่งต่างๆให้ถูกต้องได้อย่างไร เพื่อลูกจะไม่เสียเวลากับสิ่งที่ขโมยชีวิตของเขา หรือสิ่งที่ไม่มีจุดประสงค์ ลูกอธิษฐานขอให้สิ่งสำคัญในชีวิตสามีของลูก ถูกจัดไว้ตามลำดับที่ถูกต้องสมบูรณ์เช่นกัน ขอพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและผู้ครอบครองเหนือดวงใจของเขา โปรดช่วยเขาให้เลือกความเรียบง่ายของชีวิต ซึ่งจะทำให้เขามีเวลากับพระองค์ตามลำพัง ให้เขาใช้เวลาสงบใจ จำเพาะพระพักตร์พระองค์ทุกวัน โปรดบอกเขาว่า เขาต้องให้พระวจนะของพระองค์ การอธิษฐานและการสรรเสริญเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเขา ขอทรงช่วยเขาให้จัดลำดับความสำคัญของลูก และของลูกๆของเราในหัวใจของเขา เหนืออาชีพ เพื่อน และกิจกรรมต่างๆของเขา ลูกอธิษฐานให้เขาแสวงหาพระองค์ก่อน และมอบถวายทุกสิ่งแด่พระองค์ เพราะถ้าเขาทำเช่นนั้น ลูกรู้ว่าสิ่งอื่นๆในชีวิตของเขาจะเข้าที่เข้าทางเอง ลูกอธิษฐานทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์ เอเมน แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ มัทธิวบทที่หกข้อสามสิบ สาม อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย ฟิลิปปีบทที่สองข้อสี่ ไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้า บ่าวสองนายได้ เพราะว่าจะชังนายข้างหนึ่ง และจะรักนายอีกข้างหนึ่ง หรือจะนับถือนายฝ่ายหนึ่ง และจะดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่ง ท่านจะปฏิบัติพระเจ้า และจะปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ มัทธิวบทที่หกข้อยี่สิบสี่ อีกประการหนึ่ง แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนพ่อค้าที่ไปหาไข่มุกอย่างดี และเมื่อได้พบไข่มุกเม็ดหนึ่ง มีค่ามาก ก็ไปขายสิ่งสารพัดซึ่งเขามีอยู่ ไปซื้อไข่มุกนั้น มัทธิวบทที่สิบสาม ข้อสี่สิบห้า และสี่สิบหก จงกราบนมัสการพระองค์ ผู้เป็นพระเจ้าของท่าน และปรนนิบัติพระองค์แต่ผู้เดียว มัทธิวบทที่สี่ ข้อสิบ ขอพระเจ้าประทานพละกำลังและสติปัญญาของพระองค์ ในการดำเนินชีวิตคู่สมรสของท่าน